สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวกี้มาอยู่เฮือนแม่ตู้เนาะ ฝนตกอย่างหนักพี่น้องเอ้ย เห็นไหม แต่ว่ากันสาดแม่เฒ่าแล้วเบิดแล้วเนาะ หลังจากที่เฮ็ดแล้วเบิด บ่าวกี้มายามแม่ตู้อีกครั้งหนึ่ง มื้อนี้ก็มีเวียกแหน่มาหาแม่ตู้เนาะ ฝนรินเลยพี่น้อง เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ แต่มื้อคืนนี่พู้น ย้ายบ่อนนอนให้แม่ตู้เนาะมื้อนี้
ทางคนก็ลาอยู่เสือเสือมากอะนะ
โอ้ สบายดีแม่เฒ่า
สบายดีล่ะ
<laughs> ได้ล่ะ ใส่ไฟก่อน
ไปลูก นี่เลย
มาแต่เช้าๆ ได้มื้อนี้ 8 โมง 8 โมงปลาย
มาจังไดล่ะมึง
ฮะ มาหาเจ้ามายามเจ้าแด่ ไปได้แดวบ่ได้เนาะ แม่เฒ่าเนาะ แดวบ่ได้แต่ว่า
เออ ไปแล้ว ไป เบิ่งอ่ะ ผมต้องเรื่องขอเบิ่งกับป้ายโบน่าเบื้องอ่ะ
โอ้ย เนี่ยมันต่ำ เบิ่ง ข่อยสิเบิ่ง มันกันสาดนะพี่น้อง เฮ็ดได้เวลา แต่ว่ายังคลองน้ำเนาะแต่มันไหลเข้า กกขามนี่จักสิแก้จะได้แต่พี่น้องคันบ่ตัดก็ ตัดมันก็เกือบเบิดกกพู้นพี่น้องเอ้ยจักสิไปตัดจะได้เนาะ เนี่ยติกกขามเป็นต้นบางใหญ่จักสิตัดจะได้เนาะบางคนเพิ่นบอกว่าให้ตัดงาขามออก ตัดจะได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า สังกะสีนี่มันอันนะมันกัดได้พี่น้องเนาะกกขามนี่มันใบขามมันกัดสังกะสีเฮ็ดให้อันนั้น สังกะสีนี่สอดไหลเนาะมันเป็นเหมียงเบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำในเฮือนไม่เฒ่าโอ้ย ขุดคลองน้ำมันก็ยังไหลเข้าอยู่คือเก่าแหละพี่น้อง แต่ยังไหลเข้าอยู่ เปื้อนในยามฝนจังซี่เปื้อน ไปหาแม่เฒ่าก่อน กินข้าวเช้าแล้วว่าแม่เฒ่า
แล้ว
กินกับหยัง
มันต้องหอย
หอย โอ้ เฮ็ดจะได้กิน
ต้ม
ต้ม
หอยอะไรคือหอยหอม
หอยหอมโอ้ได้กินหอยหอมมีแล้วเนาะหอยหอมเนาะ
นี่แล้วคนไทย หอยปลาแกงโลหาชิ้น หอยหอมธรรมดาบ่เฮาหอยหอมมาแสบ โล40เขาก็เอาเครื่อง
แพงเนาะแม่เฒ่าเนาะหอยเดี๋ยวนี้เนาะ
เขาเอาเครื่องโล
อ๋อ
ข้าวพันเนื้องานหลวงจีมากินบ่
บ่กะยาบ่เป็นหยังครับ ข่อยกินข้าวมาแล้ว ย้ายตู้เย็นแม่เฒ่ามาไว้เบื้องนี้มันคับมันแคบเนาะพี่น้องแล้วก็ย้ายบ่อนนอนไปเบื้องนี้
วันนอนเราเอ้ยหาวันตั้งหมู่ตรงนี้ต้องเทศจังไร
<laughs> แล้วต่อให้ไหมแม่เฒ่า
ว่าให้เอางมไหว
เบิ่งหันเพราะว่าเฮาอยู่สวนนี่เฮาเฮ็ดให้แม่เฒ่าเนาะบัดมาสวนนี่แล้วบ่ทันได้เฮ็ดให้เลา
มันก็เบิดห้องนึงหมู่
แล้วค่อยเฮ็ดให้ใหม่ สบายดีเครือพี่น้องสีบายดีครับซิง
สบายด
สบายดีพี่น้อง
มาต่อกันที่คลิปมื้อวานนี่เนาะพี่น้องแล้วก็มาต่อที่มื้อนี้เลยหลังจากว่านี่มายามแม่เฒ่าแล้วก็มื้อนี้มาต่อมื้อนี้มาพิเศษมามีคำสิงมานำแน่ แล้วก็อยากมาอธิบายชี้แจง รายละเอียดทุกอย่างเนาะพี่น้องตั้งแต่เริ่มต้นที่พ่อแม่ตู่แนวใดเนาะเพราะว่าหลายคนก็สงสัยในคลิปคำสิงว่าแม่ตู่มาแต่ไสมาจากไสแม่นไผ
บางคนก็บ่รู้จักว่ารู้จักกับแม่เฒ่าได้จั่งใดหั้นนะ
แม่ตู่ แม่เฒ่าชื่อแม่เฒ่าแม่เฒ่าคำบาง
แม่เฒ่าคำบาง
แม่เฒ่าบาง เอิ้นแม่เฒ่าซะสิลงว่าแม่ตู่เพราะว่าทางเหนือเขาจะเอิ้นแม่ตู่เนาะ
โอ้ยเอิญยังไงก็ได้นะโอ้ย
<laughs> ยามัน
แจ้งอยู่
แม่เฒ่าวางนี่บอกกี้พ่อ ได้หลายเดือนได้แหละพี่น้องแล้วก็เรา หลายคนอาจสิติดตามในช่องบอกกี้ว่าแม่ตู่หั่นแม่เฒ่านี่มีเฮือนเป็นจังไดเป็นจังไดเนาะบอกกี้ก็ซอยแม่เฒ่ามา
บางคนก็บ่รู้ก็ไปชมคลิปเก่าหั้นนะ
แล้วก็เฮ็ดเรือนให้แม่เฒ่า เริ่มจากเฮ็ดเรือนให้แม่เฒ่านี่ก็คือมีคนเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องบ่กี้มาถ่ายเรือนแม่เฒ่า หลังเก่าเลาหั้นล่ะแล้วก็มี FC เบิ่งหลายๆคนแล้วก็คือมี เอื้อยไห้ แล้วก็ทีมงานเอื้อยๆอ้ายๆหลายคนเนาะของทีมงานของเอื้อยไห้ได้ช่วยเหลือ เข้ามาแล้วก็สร้างเรือนให้แม่ตู้ แม่ตู้อีกแล้ว <laughs> มันหลงปาก <laughs> สร้างเรือนให้แม่เฒ่านี่จนสำเร็จพู้นแหละพี่น้อง
เออจังได้ก็ได้จังได้ก็ได้
สร้างมาเรื่อยๆเนาะจนใช้เวลาสร้างประมาณเดือนเกือบ2เดือนพี่น้องจั่งสำเร็จ หลังจากเฮ็ดแล้วเนาะแล้วก็ เรือนเพิ่นนี่ก็มันเข้าช่วงฤดูฝนเข้าช่วงฤดูฝนน่ะมันก็ฝนสาดฝนฟ้าบัดนี้แม่ตู้ก็จ่มว่าเรือนนี่มันฝนสาฝนฟ้าเข้าทั้งข้างทั้งหยังนี่แหละ เมื่อกี้ก็เลย มาถ่ายอีกให้เบิ่งเนาะมาถ่ายเบิ่งว่าเรือนแม่ตู้นี่ ฝนสาดเข้าเด้อจั่งซี้นะ ในเมื่อฝนสาดแล้วก็ มีแม่วิไลวรรณเนาะเลาเบิ่งคลิปติดตามคลิป แม่วิไลวรรณแล้วก็พ่อกี้น้อยเลาติดตามคลิปบ่กี้มาตั้งแต่เริ่มสร้างเรือนให้แม่ตู้แล้วก็เลาก็เบิ่งมาเลยเนาะแล้วก็มาเห็นคลิปที่บ่กี้ถ่ายล่าสุดว่าเรือนแม่ตู้นี่เรือนแม่เฒ่านี่ฝน
คนทา
สาด ก็เลยได้อยากติดต่อหาบ่กี้แต่ว่าแม่วิไลวรรณนั่นรู้จักกับคำสิง จักไปติดต่อกัน <laughs>
รู้จักกันว่ารู้จักก่อนนะพี่น้องเอ้ยรู้จักกับบ่าวคำสิงก่อนแล้วก็
รู้จักก่อนหน้านั้น ก็ได้เอาเบอร์ติดต่อให้ คำสิงเอาเบอร์ติดต่อให้ก็ได้อีแม่เลาก็เลย ทักมาหาบ่กี้เนาะก็เลยลมกันก็เลยเริ่มบัดนี้พี่น้อง
เริ่มรู้จักกันบัดนี้
เริ่มเฮ็ด แต่ว่า มาสงสัยแบบว่าเป็นหยังคำสิงได้มาเฮ็ดเนาะญ้อนว่า บ่กี้นี่คาเพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าบ่กี้คาเวียกแหน่แล้วก็ลูกก็บ่สบายเมียก็สิคลอดลูกแหน่ก็เลยแบบว่าคาหาช่างก็บ่ได้แหน่ก็เลยคำสิงก็เลย เสนอมาเฮ็ด
ไล่ละบ่าวมากับน้องพี่น้องเอ้ย
ให้ละว่ามากับน้องแหน่ ก็ได้เริ่มลงมือเฮ็ดเนาะแต่ว่าแม่วิไลวรรณหั้นเลาช่วยเรื่อง ค่าฟืนค่าไฟของแม่เฒ่านี่มาโดนเติบแล้วแหละแล้วก็ซื้อเครื่องซื้อของเล็กๆน้อยๆให้หลายอย่างหลายแนว จนมาเริ่มจุดเริ่มต้นจากคำสิงเนาะได้มาเฮ็ดกันสาดแต่ว่าหลายคนก็สงสัยอยู่ในช่องคำสิงว่า เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดหั้นนะแล้วแม่ตู้แม่นไผแม่เฒ่าแม่นไผเนาะมาแต่ไสแล้วแม่เฒ่าคำหวาง เลามาอยู่นี่โดนแล้วล่ะแต่ว่าเลาบ่มีลูกมีผัวบ่มีพี่มีน้องดอก อาศัยไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าก็ให้อยู่ในดินในดอน ก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะพี่น้อง ก็อยากอธิบายแล้วก็ชี้แจงว่า เป็นจั่งใดเนาะเป็นแนวใด
ความเป็นไปเป็นมา
ความเป็นไปเป็นมาอย่ามันได้อยู่
ถ่ายโลดบ่แล้วเอา <laughs> ตั้งขึ้นคือเก่า
ได้บ่
เออมันถ่ายเรื่อยอยู่
ได้อยู่ดอก หาเรื่อยอยู่ ก็เลยอยากชี้แจงให้ทุกท่านได้เข้าใจเนาะในสองคำสิงหั้นนะบางคน
ว่าเป็นจะไดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
บ่เข้าใจ ก็เลยมาชี้แจงให้เข้าใจ เพราะว่าเมียเราก็ซอยมาตลอด นี่แหละมาเริ่มเฮ็ดกันศาสตร์ เฮ็ดมาหลายๆอย่างพี่น้อง แล้วก็คำสิงก็มาซอยมาเฮ็ดซอยเนาะ ก็สิ
มาก็มาจากทีมงานเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยรู้จักกันแต่โดนกับไอ้กี้ก็รู้จักกันเนาะ
มาจากทีมงานเดียวกัน
เฮ็ดคือกันนั่นนะพี่น้องก็รู้จักกันมาแต่โดน
แม่น อธิบายก็สิงงๆเนี่ยเนาะพี่น้องกลับไปกลับมา
อ่า ลบไปลบมาอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาก็สิมีใจความประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะสุดท้ายก็ให้แม่เฒ่านั่นแหละขอบมุกขอบใจแต่ข้อยจังสิขอบใจ
โอ้ย ขอบมกขอบใจเด้อล่ะเอ้ยแม่นี่ก็ดีขอบมกขอบใจซุมผัวมาเฮ็ดแล้วก็ลูกคำจริงแล้วก็ลูกกี้
ขอบใจลูกหลานแล้วก็ สร้างเขาเจ้า
แล้วมาเฮ็ดให้แม่แม่ก็ดีมกดีใจก็ขอบใจทั้งผู้ให้มาเฮ็ดให้ แม่ก็บ่มีหยังแล้วก็ทุกข์ยากลูกเต้าก็เห็นแม่ก็อยู่นี่มาขออยู่ขอสอนบ้านเพื่อนก็อยู่นำเพื่อนบ่มีดินมีดอนมีไร่มีนาบ่มีอิหยัง แล้วก็อยู่แต่โตแต่ต้นนี่แหละ เงินคำความเกี่ยวอีสร้างอีสร้างกับบ่มีความกินความอยากข้าวน้ำทำปลาเฮือนชาตินี่แหละเบิดเท่านั้นแม่ก็ดี
แล้วก็ ให้ แม่เฒ่า
ก็ขอบมกขอบใจมันลูกมันเต้า
ขอบใจอันนั้นแม่เฒ่าของคำสิง
ขอบใจนำแม่เฒ่าผู้เอาผู้มาให้แม่เฒ่าอีสัง
แล้วเอาผู้มาให้ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย
สมบูรณ์
แม่เฒ่าสมบูรณ์
ขอบใจแม่เฒ่าสมบูรณ์
ฝากผู้มาให้
ฝากผู้มาให้กับหมากหกหน่วยที่เสียช่องอัน
ผู้ฝากมา อืม
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อแม่เด้อ ให้มีอายุมั่นยืนสาธุเบิดทุกคน
ส่วนบอกกี้เองเนาะก็ขออันขอบมุกขอบใจขอบคุณบ่ว่าจะเป็นเอื้อยไห้แล้วก็เอื้อยๆทั้งหลายเนาะที่อยู่สหรัฐทีมงานของเอื้อยไห้นั่นแหละ เราสร้างเรือนให้แล้วเป็นหลังพุ่นล่ะพี่น้องเบิดเงินเบิดคำโอ้เบิดหลายเติบเนาะ
เบิดทุกคนแหละ ซึ่งลูกให้ลูกมีวันเบิดทุกคนนำกัน ขอโมขอบใจสดสวยก็สาธ
ขอุบใจทุกคนเนาะขอบใจสร้าง
ขอบใจทุกคน
บ่ว่าเราจะจ้างหรือบ่จ้างก็แล้วแต่เนาะขอบใจสร้างขอบใจเบิดสุผู้สุคนขอบใจน้องๆ
สร้างขอบใจ ขอบใจเบิด แต่ว่าคนมาห่วมมันนี่มันหักเป็นจิตเดียวใจเดียวเบิด
ขอบใจน้องๆขอบใจคำสิงขอบใจน้องคำสิงจักชื่อจะได้เนี่ยบ่จัก <laughs> บ่จักชื่อ
น้องเจน้องปอ
ขอบใจแล้วก็แม่วิไลวรรณเนาะสุดท้ายแม่วิไลวรรณเป็นผู้รับผิดชอบ เรื่องการเฮ็ดกันศาสตร์แม่วิไลวรรณพ่อกี้น้อย
แล้วก็ค่าไฟ
ครับ
ก็แม่นของแม่วิไลวรรณ
ลูกไม่ได้มันลูกพี่น้อยก็ดีขอมาขอบใจเบิดทุกคนเด้อ
ขอบมุกขอบใจแม่เด้อที่คิดเห็นเนาะทางนี้ว่าเป็นอยู่จะใดหั้นนะ
นำให้ก็ดีทั้งลูกทั้งผัวเบิดครอบครัว เทั้งคำสิง แล้วก็เทั้ง ลูกกี้นำกันเบิดทุกคน
อันนั้นก็สิมีส่ำหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็มันก็บางข้อมูลอิหยังบางเทื่อมันก็บ่ถูกต้องบางเทื่อก็เว้าบ่เบิดเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
เว้าบ่เป็นมันบ่ละเอียดนี่แหละ
เพราะว่า <laughs> ເຮົາ
ຂ້ອຍຄືກັນ ຂໍອະໄພ ເວົ້າບໍ່ຖືກກໍດີ ຖ້າຜິດພາດໄປກໍດີ ຂໍອະໄພ.
ເອົາ ໄວ້ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຂອບໃຈ.
ຂໍຂອບຄຸນຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈ.
ຕົວນີ້.